ก๋วยจับก๋วยจับไหมครับก๋วยจับก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวขาหมูนะฮะมีทุกอย่างนะครับ
เดี๋ยวเราลองขายช่วยยายดูอ่ะเพราะว่าขายหมดจะได้กลับบ้านไวๆอะไรเงี้ยยายมีถุงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปขายให้หนึ่งสองสามไปไป ทุกคนครับตอนนี้ธุรกิจผมย่ำแย่แล้วฮะมันผมแจกฟรีไปหมดทั้งหมดห้าตัวแล้วห้าตัวก็สองร้อยตอนนี้ผมเสียไปสองร้อยห้าสิบแล้วฮะ
เดี๋ยวไปหาแบบกลุ่มแบบกลุ่มลูกค้าอะไรเงี้ยด้วยปืนฉีดน้ำเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ย
วันนี้นะฮะ
เราอยู่ที่งานกาชาดที่บางบัวทองครับผม
วันนี้เรามีภารกิจช่วยคนในงานเนี่ยหมายว่าเราจะไปหาร้านร้านหนึ่งแล้วก็ใช้กลยุทธ์เองของแต่ละคนว่าเราจะช่วยร้านเนี่ยให้ขายดีได้ยังไงแล้วก็มันจะมีตัวช่วยในเรื่องของการที่จะขายของให้แบบขายง่าย
อืม อ๋อน้องจัดพร้อมมาแล้ว
เราจัดพร้อมให้แล้วด้วย
โอ้โห
ก็ไม่รู้ว่าของในนี้มันมีอะไรบ้างนะ
โอเคครับก็เดี๋ยวเอกกับก้องก็จะลองไปหาร้านค้าที่จะไปช่วยเขาดู
เออ
ลองดูเออ
เฮ้ยน้องเดี๋ยวพี่จะไปขายของไปอุดหนุนพี่หน่อยดิ ออกออก ออกไทยรัฐ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนเล็งลูกค้าไว้ก่อนน้องเดี๋ยวพี่ทำอาชีพนะเดี๋ยวพี่เปิดร้านขายของเดี๋ยวไปอุดหนุนได้ปะ เออได้นะ
ไอ้น้องน้องไปอุดหนุน
โอ้เกทับกูซะแล้ว
ทุกคนครับผมเจอร้านแล้วฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ของกินฮะแต่ว่าเป็นตุ๊กตาของยายยายสวัสดีครับตัวละเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละห้าสิบบาทน่ะละช่วยยายซื้อ
ทุกตัวเลยเหรอเป็นไงบ้างขายดีไหม
โอ้ยมันพอได้ซื้อของกินเอากันน่ะละ
วันนี้ผมขออนุญาตถ่ายรายการยายหน่อยนะพอดีว่าผมทำรายการประมาณว่าจะมาช่วยยายขายให้หมด
ได้ได้
ได้ตัวละห้าสิบบาทเนาะ ขอลองนับคร่าวๆที่อยู่ข้างหน้าก่อนนะว่าเท่าไหร่ สองพันหนึ่ง
เดี๋ยวขอตอนนี้ครับ survey ดูนิดหนึ่งเนาะมีโซนของหวานลูกชิ้นปลาหมึก อยากช่วยหมดเลยแต่ขอเลือกร้านหน่อยนะ หมดร้านนะถ้าผมเรียกนี่หมดร้านเลยนะ ไม่เป็นไรนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปหาร้านที่เขาอยากให้เราช่วยแล้วก็ดูน่าจะไว้ใจกูด้วยนะผมว่านะเว้ยกรณีเนี้ยเขาจะมีบางร้านที่เขาอยากให้เราช่วยฉะนั้นเดี๋ยวผมจะประกาศเรียกถ้าร้านไหนร้านแรกเรียกผมเข้าร้านผมจะช่วยร้านนั้นมาสวัสดีครับสวัสดีครับผมมาจากช่อง YouTube ละเมอครับผม วันนี้ผมจะมาขายของให้ฟรีถ้าพี่คนไหนอยากให้ผมช่วยขายเรียกผมเลย ได้ร้านขนมจีนเหรอ จริงไหมเนี่ย สวัสดีครับ
ของร้านเลยค่ะ
สวัสดีครับเจ้าของร้านนะครับ เฮ้ยเจ้าของร้านน่ารักว่ะ
ได้มาเจอคนสวย เธอขาวเธอมวยน่ารักถูกใจ
สวัสดีครับชื่อชื่ออะไรครับ ชื่อพันธ์นะฮะ ขายอะไรครับ
ทุกอย่างเลย
จริงเหรอฮะวันนี้ผม ผมจะมาช่วยขายไงแบบช่วยฟรีไม่คิดเงินเลยแม้แต่บาทเดียวเนี่ยพี่สนใจไหมล่ะ
ขายยังไงอะ
ข้อเนี้ยเดี๋ยวผมมาเรียก entertain เรียกลูกค้าเข้าร้านอะไรเงี้ยถ้าสมมติขายหมดอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบตกลงปรงใจกันอะไรเงี้ยเผื่อแบบเราอาจจะได้คบกัน หรือแบบได้ลองคุยก่อนก็ได้ครับ มีอะไรบ้างฮะ
เนี่ยพี่ตามป้ายเลยร้าน
มีก๋วยเตี๋ยวเรือขนมจีนข้าวขาหมูก๋วยจั๊บสี่อย่างเนาะผมจะทำให้ร้านเนี้ยขายดีติด top อันดับหนึ่งของงานกาชาดนนทบุรี บางบัวทองเออพูดผิด เดี๋ยวขอดูของก่อนตอนนี้ผมกำลังลุ้นว่าทีมงานใส่ของอะไรมาให้ผมที่จะช่วยขายของในวันนี้เดี๋ยวแงะก่อน อะไรวะ กางเกงมวย
มันเอามาทำไมอ่ะพี่
เอามันทำไมวะ กางเกงมวย โอ้โหเฮดการ์ดกูว่าต้องมีนวมนั่นไง มาครบเซตเลยนี่คือจะให้กระต่อยไอดอลไฟตรงนี้เลยใช่ไหมอะไรอีกวะเนี่ย หัวมังกร มันเลยตรุษจีนไปนานแล้ว
มันให้มาทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้ชุดคอสเพย์หัวจูกล่องนี้มันเป็นกล่องคอสเพย์ปะเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างวะ อ๋อเอียมเอออันนี้พอมีประโยชน์หน่อยโอเค อ่าได้อยู่ปะเออพอเป็นพนักงานได้อยู่
โอเค <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> บิงโก โอ้อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย อันนี้ใช้ดีอยู่ทุกคน นี่ เป็นการเรียกลูกค้าโอ้ยกูมีแต่ชิ้นงานดีๆว่ะ โอเคเริ่มแรกผมก็ต้องใส่เอียมครับให้เขารู้ว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้านะฮะ <laughs> เป็นกลยุทธ์ในการที่จะเรียกคนให้มาหันมาดูจุดนี้ครับยายอันนี้เขาเรียกว่าตุ๊กตาอะไรตุ๊กตานำโชคได้ไหม อ่าเป็นตุ๊กตานำโชคเนาะยาย ตุ๊กตานำโชคครับผมด้านในเลยฮะตุ๊กตานำโชคตัวละห้าสิบบาทนะฮะถ้าน้องซื้อตุ๊กตายายไปนะ
ขอขอขอตีอีกที
โอเค ตุ๊กตานำโชคน้องถ้าน้องได้ตุ๊กตาพี่ไปนะเรียนเก่งแน่นอนตัวละห้าสิบเออจริง
พี่ให้เหรอ
ไม่ซื้อดิ
ขออนุญาตหน่อยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะช่วยขายให้ดีที่สุดนะไปคุยกับลูกพี่หน่อยลูกพี่ วันนี้ผมมาเป็นพนักงานใหม่ที่ร้านชื่อร้านอะไร
เจวิหัวหิน
เจวิหัวหินจัดให้เลย
เอาเลย
เอาแบบร้านถล่มอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาวะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวผมเรียกให้
จัดการเลยครับ
เดี๋ยวผมเรียกให้พันไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะฮะเอางี้ step แรกเอาแบบ basic เลยเรียกลูกค้าก่อนยังไม่ต้องใช้เครื่องมือแรงสิ้นนะขนมจีนไหมครับขนมจีนไหมจ๊ะข้าวขาหมูขนมจีนอร่อยอร่อยเริ่มต้นห้าสิบบาททุกจานเลยน้องขนมจีนเปล่านี่เปิดออเดอร์ให้พี่หน่อยดิ สี่คนก็ได้สี่คนสี่คนกินจานเดียวเงี้ย สี่คนหนึ่งจานเนี่ยกินได้จานละห้าสิบหารคนละสิบบาทเนี่ยกินจานเดียวก็ได้พี่ไม่ว่าคือนั่งก่อนอะไรเงี้ยนั่งให้ร้านมันเต็มเพราะว่าร้านพี่จะได้ดูน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยอุดหนุนพี่หน่อยได้ไหมจานเดียวก็ได้ ได้นะ เรียนเชิญครับลูกค้าเชิญครับเชิญครับมานี่เลยฮะ ตอนนี้เอาแบบเอาให้เอาให้ดูคึกคักก่อนเพราะว่ามันเป็นการแบบจิตวิทยาเว้ยข้าวขาหมูเนาะเอาจานเดียวไหม จานเดียวนะโอเคข้าวขาหมูหนึ่งจานครับ ข้าวขาหมูหนึ่งจานครับผมแค่เปิดก็รับทรัพย์แล้วโธ่ ก๋วยเตี๋ยวเรือไหมครับก๋วยเตี๋ยวเรือไหมครับอร่อยนะ เมื่อกี้คุยกับพันมาเขาบอกว่านักเรียนสี่สิบบาทโอ้งี้ก็สบายเลยเดี๋ยวเอาให้เต็มร้านเลยนักเรียนได้นะ น้อง ทุกอย่างสี่สิบบาทปกติถ้าเป็นคนธรรมดาห้าสิบแต่ถ้าเป็นแบบนักเรียนเนี่ยสี่สิบบาทกินไหมมีขาหมูมีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยจั๊บแล้วก็มีผัดไทยมีขนมจีนอะไรเงี้ยเอาไหม
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไรหนู
เหรอ
ตังค์หมด
ตังค์หมดเหรอ กู้เปล่ากู้เปล่า ร้อยละร้อยพี่ชายทานข้าวหรือยังใช่
พี่อะไรนะเอก
อ่าพี่เอกเนี่ยแหละโอ้พี่พี่ชายก๋วยเตี๋ยวเรือเปล่า
ครอบครัวผมไปแล้วเดี๋ยวผม
ไปไหนนี่ไปไหนโหเตี๋ยวเนี่ยไม่กินก่อนการทำอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีจุดผิดพลาดเสมอยากเหรอ ไม่ยากหรอกอันนี้มันแค่เริ่มต้นเดี๋ยวรอดู
พี่ สนใจไหมสมมุติถ้าแบบว่าผมเล่นบิงโกกับพี่เนี่ยถ้าพี่ชนะผมพี่พี่เอาตุ๊กตาไปแล้วผมเป็นคนออกให้พี่เองแต่ถ้าพี่แพ้พี่ก็ซื้อแบบราคาเต็มไปเลย มาทุกคนครับเราจะลองเล่นบิงโกดูฮะหมายเลขยี่สิบสี่ครับหมายเลขยี่สิบสี่ นี่สามเจ็ดพี่โอ้โหสามสิบเจ็ด ไปครับ ฮะ ไหนไหน
เฮ้ยบิงโกแล้วนี่
โอ้โห เรียบร้อยพี่เลือกเลยครับพี่เอาตัวไหนก็ได้ฮะหนึ่งตัวครับ ตัวสุดท้ายโอเคโอ้อันนี้ครับ ยินดีด้วยครับผม
พี่ทำอะไรพี่ มึงมาถ่ายที่อะไรเนี่ยกิน
ทำอะไรพี่ไม่ทำงานน่ะ
กินข้าวเด็ก มึงไม่กินข้าวเลย
พนักงานก็พนักงานร้านเขาข้าวก็ข้าวร้านเขาอีก
ไปมึงมาถ่ายอะไรเนี่ยกินเป็นไงบ้างครับท่านลูกค้าอร่อยปะครับ กินกันคือกันสี่คนเลยจานเดียว ไม่คิดซื้อจานที่สองเลยใช่ไหมครับ อ๋อ นั่งเพราะปวดขานะฮะโอเคขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะไม่เป็นไรน้องไปขอเงินแม่ใหม่นะ
แม่ไม่ให้แล้วพี่ติดหนี้แม่อยู่
ไม่เป็นไรแม่มึงไม่แม่กู น่ารัก โอ้ขอบคุณนะครับโอ้โห กูอยากช่วยขายทุกวันเลยว่ะเดี๋ยววิธีต่อไปนะเดี๋ยวเราจะใช้ไมค์ตัวนี้ครับในการเรียกลูกค้านะฮะ ฮัลโหลฮัลโหลโอเคไป ผมเจอลูกค้ากิตติมศักดิ์ท่านหนึ่งนะเขาเป็นคนดัง TikTok คุณเฟิร์สนะฮะแม่แม่เดี๋ยวผมเสิร์ฟเองแม่อ๋อไม่ทันแล้วแม่แม่ขัดผมนะสวัสดีครับ อันนี้คุณเฟิร์สหรือเปล่าครับ อันนี้ผมเป็นพนักงานใหม่นะถ้ามีอะไรก็เรียกได้หรือ
ใช่
ต้องการที่จะแบบเรียกผมอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์ผมไปก็ได้นะเผื่อคุณลูกค้าติดปัญหาตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีบริการพิเศษนะฮะตรงที่ว่าร้านเราขายขนมจีนเราจะมีการ service อะไรเงี้ยฮะมีอะไรก็เรียกเรียกผมชื่อเอกนะครับมีอะไรก็เรียกผมได้นะฮะอันนี้ไม่อันนี้เรื่องจริงครับผมเฮ้ยเอาทิชชู่มาดิโอ้เอาทิชชู่มาเช็ดคุณเฟิร์สหน่อย อ๋อขอบคุณครับเอามีขอบคุณมากขอโทษนะครับ ร้อนไหมฮะ
วินานๆทีจะมีผู้ชายมาบริการ
ได้ครับเฮ้ยตรงนี้เหงื่อออกนะฮะระวังระวังนะฮะสวัสดีนะครับผมฝากช่องละเมอด้วยฮะ
อันนี้ไม่รู้จักหรอกนะอันอันนี้พูดจริงๆขอขอโทษนะเพราะว่าก็จะอยู่แต่ใน
ไม่เป็นไรครับ
TikTok ไงแต่ว่าถ้าจะเข้า
อ๋อ
YouTube คือแบบ เนี่ยใครไม่เคยเห็นว่าพี่เฟิร์สมีแฟนถ้ามีแฟนก็จะหวานแบบนี้น่ะ
อ๋ออันนี้คืออะไรนะฮะ
อุ้ยแม่ค้าสวย
สวย
เปลี่ยนใจเลยเด้
โอ้โห
มึงไม่รู้จักกูซะแล้ว
กูบอกเลยว่าคุ้มคลิปเนี้ยคุ้มแล้ว
ขออนุญาตแฟนน้องนะคะ
เดี๋ยวเราลองขายช่วยยายดูอ่ะเพราะว่าขายหมดจะได้กลับบ้านไวๆอะไรเงี้ยยายมีถุงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปขายให้
A few moments later.
คือพี่มีเกมมาให้เล่นน้องสมมติว่าถ้าน้องชนะพี่ได้พี่ให้น้องสองตัวแต่ถ้าน้องแพ้แพ้พี่แต่ว่าน้องต้องอุดหนุนพี่นะกติกามีว่าเดี๋ยวพี่จะให้ทีมงานพี่ตั้งโจทย์สมมติว่าตั้งโจทย์ไว้ห้าสิบใครจับลูกปิงปองใกล้เคียงเลขห้าสิบมากสุดคนนั้นรับตุ๊กตาไป
เอาเลขสิบแล้วกัน
เลขสิบ เออลืมลืมว่าใครใกล้เคียงสุดว่าเลขต่ำมาเลขต่ำมาเลขต่ำ
อะไรหกสิบ
น้องเลือกเลยฮะเอาตัวไหนครับเลือกครับสองตัวครับ ไปครับโอ้ ไม่เป็นไรเราเป็น challenge ขอบคุณมากครับน้อง คิดว่าตัวเองจะได้ตุ๊กตาฟรีปะ สูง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 
อ่ะโจทย์เก้าสิบ
อ่า โอ้โหใกล้เคียงยิ่งหายเลยว่ะ โอ้โห น้องครับเลือกเลยฮะตัวไหนก็ได้ฮะไปคนละตัวเออได้ครับได้ครับทุกคนครับตอนนี้ธุรกิจผมย่ำแย่แล้วฮะมันผมแจกฟรีไปหมดทั้งหมดห้าตัวแล้วห้าตัวก็สองร้อยตอนนี้ผมเสียไปสองร้อยห้าสิบแล้วฮะ
น้องสวัสดีครับ รู้จักละเมอปะ
ได้
รู้จักเหรอถ่ายรูปเปล่า
ได้พี่ได้
ถ้าถ่ายรูปอ่ะมันมีกฎนิดนึงของร้านเนี้ยมันต้องซื้อเพิ่มจานหนึ่ง
ได้ครับได้ได้
กินไม่หมดครับแต่ต้องสั่งก่อนนะเดี๋ยวพี่ให้ถ่ายรูปด้วย
ได้พี่ได้
ขนมจีนนะขอขนมจีนน้ำยาป่าที่ครับโอเคมาเดี๋ยวถ่ายรูปกัน เออ อ่าดีได้ขนมจีนแล้วมาถ่ายรูปกันมาอันเนี้ยรูปละหนึ่งจานถ้าน้องไม่พอใจน้องต้องสั่งเพิ่มอีกจานหนึ่ง ได้ปะ ถูกใจปะ เฮ้ย นี่ไม่มองกล้องอ่ะ
เอาไปพี่เอาไปเอาไป
เอาใหม่ต้องอีกจานนึงนะเนี่ยถ้ารูปไม่พอใจต้องสั่งอีกจานหนึ่ง
ได้พี่ได้อะไรจาน
ก๋วยจั๊บน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวขาหมูมีหมดทุกอย่างเลยจ้าข้าวขาหมูขนมจีนก๋วยเตี๋ยวเรือมีหมดนะจ๊ะเชิญนั่งก่อนนะจ๊ะพ่อค้าเอวอ่อนนะจ๊ะขนมจีนนะจ๊ะน้องสาว เฮ้ย เอาปะนี่อันนี้น้องซื้อเพราะว่าพี่เรียกปะครับหรือว่ามาเฉยๆอ๋อเดินมาก็ซื้อ ก็คือไม่ได้มาเพราะพี่เนาะ เปิดตัวหัวจูมึงมาดูวิธีนี้ต่อไปนะว่าแขกจะเข้าร้านไหม
เฮ้ยพี่ผมพี่จำผมได้ปะ
ฮะ
ผมผมแจ็คอะ
แจ็คไหน
แจ็คแจ็คไงแจ็คอะ
มึงใครเนี่ย ไปช่วยพี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ปะ
ได้ ไม่ได้จริงผมไม่มีตังค์แล้วเนี่ยพี่เลี้ยงผมได้ปะ
อะไรนะ
เลี้ยงผมได้ปะล่ะไม่มีตังค์อะ
กูก่อนไหมล่ะ
กูไปก่อนแล้วล่ะพี่
ฮะ อ่าโอเคไว้เจอกัน
ไว้เจอกันพี่บ๊ายบาย
เออ
ผมจำพี่ได้นะ
เออแต่กู
พี่อย่าลืมพี่อย่าลืมนะ
ไข่ไว้เฮียคุณแม่ทานก๋วยจั๊บไหมครับก๋วยจั๊บขนมจีนนะครับเรียนเชิญได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเออเนี่ยมองมองเนี่ยเออคนเห็นร้านกูเยอะแล้วเนี่ยมองเออตัวอะไรวะแม่งยืนหน้าร้านอะไรเงี้ย ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บไหมครับก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวขาหมูนะฮะมีทุกอย่างนะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเรียนเชิญได้ครับ พันเราเพิ่มการมองเห็นให้ให้พันแล้วนะเราใส่ชุดนี้คนมองเต็มร้านเลย ทุกคนผมคิดไอเดียออกแล้ววิธีนี้แม่งอาจจะเสี่ยงตีนนิดนึงเคยเห็นคลิปต่างประเทศบ้างที่เขาแบบไปสาดน้ำหรือฉีดใส่ลูกค้าอะไรเงี้ยแล้ววิ่งมาแล้วพี่เขาช่วยแบบมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปหาแบบกลุ่มแบบกลุ่มลูกค้าอะไรเงี้ยด้วยปืนฉีดน้ำเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ย เฮ้ยพอดีมีนี่ครับมีเอ่อก๋วยจั๊บน้ำข้นผัดไทยกุ้งสดแล้วก็มีข้าวขาหมูมีก๋วยจั๊บ ลองดูก่อนไหมครับนี่ฮะเรียนเชิญได้นะฮะมีนี่ทุกอย่างห้าสิบบาทครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญกันได้นะฮะเดี๋ยวพี่นั่งข้างในเลยครับเชิญครับเชิญครับเสียงกันนะยี่เกือบโดนส้นตีนอะ
น้องพี่มี challenge ให้น้องเล่นนะถ้าน้องชนะพี่ได้นะน้องเอาตุ๊กตาเป็นหนึ่งตัวเลือกไปตัวไหนก็ได้แต่ว่าถ้าน้องแพ้พี่เนี่ยน้องต้องอุดหนุนพี่หนึ่งตัวได้ไหมพี่จะขายน้องสองตัวห้าสิบ
เกมอะไรครับ
เกมจับไข่อ่ะเอางี้เดี๋ยวพี่ขอเลี้ยงตุ๊กตาก่อนแป๊บหนึ่ง ไปเลย หกสิบเอ็ด โอ้โห โอ้โห ไม่มีดวงอ่ะอ่ะลองดูหนึ่งสองสามไปโอ้โห น้องเลือกแล้วหนึ่งตัวครับอ่าไปครับผมโอเคขอบคุณมากครับ อ่ะจริงไหมเนี่ยโอเค
สามสิบหก
ก็ก็ใกล้นะ มา เลขที่ได้นั่นก็คือ โอ้ชนะชีกูน่าเศร้ามาก
หนึ่งตัว
ครับฟรีครับฟรี
ได้ครับหยิบ
อืมหยิบเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เอาไปเลยครับเอาเลยเอาเลย
ให้ให้
ให้จริงครับ
ขอบคุณนะครับครับ จุ๊บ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  กูแจ้งหมดแล้วเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวชนะน้องปะหนึ่งสองสามป่ะไป อันนี้กูให้พนักงานกูจับดีกว่าน้องแข่งกับทีมงานพี่นะ เลขสี่สิบอ่ะให้น้องจับก่อนสี่สิบมาเลขสี่สิบไปอ่ะ อ่ะไปหนึ่ง สองสามเปิดครับ น้องครับต้องอุดหนุนพี่แล้วครับ
เปิดเกี่ยวคนเลย
เออเฮ้ยถึงว่ามึงมีดวงสุดยอด มามาเรียงแถวมาเรียงแถวมากูต้องมีดวงบ้างเหรอวะเอาเฮ้ยไปรู้ตัวเฮ้ยให้รู้ตัว เอาเลยนะเอาเลยนะแม่หนึ่งสองสาม หนึ่งตัวเว้ยยังยิงยาวปากกระเป้ายิงจุบโอ้ย น้องไปครับหนึ่งตัวครับเอาไปเลยยังยิงยาวปากกระเป้ายิงจุบ กูแพ้อีกแล้วเหมือนกูขาดทุนเลยไอ้สัตว์เชิญครับยืนได้เลยฮะยืนได้เลยก่อนครับผมยืนนะโอ้เจ๊งเลยเนี่ยขายไม่ดีเลยผมเนี่ย
เป็นไงบ้างครับก็เรียกลูกค้าเข้าร้านอะไรเงี้ยประทับใจไหม
ประทับใจมาก
ก็คือแบบไอ้เรื่องที่เราคุยกันเนาะเรื่องแบบจะสานต่อแบบคุยกับทางแม่อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวจบงานเนี่ยก็เดี๋ยวบอกแม่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงไอ้ฝากร้านด้วยชื่อร้านอะไรบอกคนดูหน่อย
เดวิดหัวหิน
ฝากร้านพันด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับรอบหน้ามาทำอีกได้ไหม
ได้ได้ได้ตลอดเลย
ตลอดชีวิตเลยอะไรเงี้ย
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี
จะกลับบ้านแล้วเนี่ยฝนตกแล้วเนี่ยเออ เป็นไงบ้างเพื่อนกิจการ อันนี้คือขายอะไรนะขายตุ๊กตาเหรอ
กูเหมาป้ามาไง
เออ
เหมาประมาณเกือบยี่สิบสี่สิบกว่าตัวเอาแบบมาเล่น challenge อะไรเงี้ย
เออเออ
มันก็เลยแบบ
ดีไหม
หมดเลยอ่ะเนี่ยเหลือแค่นี้
อุ้ยขายหมดเลย
แจกหมดเลย
แล้วมึงจะได้กำไรไหมเนี่ย
ถ้าชนะผมเอาตุ๊กตาไปเลยตัวหนึ่งครั้งเดียวนะหนึ่งสองสามไปหนึ่งหลับตาแล้วอ่ะ เห็นไหมไม่เคยชนะคือจะขายยังขายไม่ได้ก็แจกอย่างเงี้ยตลอดเลยขอบคุณครับผมหนึ่งสองสาม โอ้โหเห็นไหมมึงคิดดูดิ แพ้อีกแล้วเนี่ย
เด็กยังแพ้เลยเหรอ
เออมึงมึงขายเป็นไงบ้างอะ
โอ้ยก็ขายดี
ขายดีเลยเหรอ
เออช่วยคนชื่อพันอะไรเงี้ยแม่ค้าน่ารัก
ไอ้เหี้ย กูอาจจะโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่กูก็ช่วยป้าไง
เออถือว่าได้บุญได้บุญ
อ่ะกูได้บุญตัวละ
นี่คือเหมามาเท่าไหร่
ตัวละห้าสิบบาทสี่สิบตัวก็สองพัน
โอ้สองพันเลยเหรอ
ใช่แต่กูได้กำไรมาห้าห้าห้าสิบบาทเนี่ย
เออก็ได้กำไรนี่
แต่ว่าขาดทุนอ่ะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
เออเดี๋ยวไปงานหน้าแล้วกัน
มึงว่ากูจะขายได้กำไรว่าขายตัวละห้าร้อยแล้ว
กูว่านะมึงเลิกขาย
พี่ครับผมตัวขายตัวละพันสอง
ไม่ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องละไม่ต้องมึงเอาใส่ถุง
ไม่เอา มึงตัวละ
ไม่ต้องมา challenge แล้ว
ตัวตัวละห้าร้อยเฮ้ยนี่ไงมึงดิ
เนี่ย ไม่มึงควรเลิกขายกล้อง
มึงดูน้องดิน้องน้องเขาจะซื้ออยู่เห็นไหมเขาต้องสนใจอยู่น้อง น้องครับ
โอ้ย มึงจะได้กำไรไหมเนี่ยคลิปเนี้ยชนะเอาตุ๊กตา
น้อง มึงเชื่อกูดิ หนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสาม ไป ไปน้อง อ่ะเอาไปจบอ่ะ อ่ะเอากูให้อ่ะ
โอเคกูรู้แล้วมึงดวงมึงกุดวะ
เอออ่ะน่ะดูดิ ไม่เคยชนะนะหนึ่งหนึ่งสองสาม คิดดู
ไปอยู่กับกระต่ายดูว่าแพ้ป่ะเอ้ยนี่กระต่ายมันออกออกอะไรนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
สอง สาม โอ้ยโดนกันไกลอีกแล้ว มึงดูดูตรงหูดิ
กลับบ้าน
เออแจกหมดแล้วไม่ไม่มีอะไรไม่มี